สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสี EP นี้แม่ค้าก็เช่นเคยนะคะ จะมีในส่วนของไม้กระถาง 4 นิ้ว EP นี้คุณพ่อค้าคัดลูกไม้ในส่วนของบอนใบไผ่ใบหอกนะคะ ไปให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้อีกทีหนึ่ง ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าทำการจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งด่วนให้แบบ EMS ก่อนการไปดูหน้าไม้ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่งนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบโอน จะมีค่าจัดส่งเหมาที่ 50 บาท กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาที่ 70 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล อัญญาบอนสีไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม จะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน เราจะส่งให้ทั่วประเทศ ทางอัญญาบอนสีใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ จัดส่งด่วนให้แบบ EMS คุณลูกค้าสนใจรายการไหน กรณีลูกไม้แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถาง พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ สนใจหมายเลขไหนกระถางไหน จดหมายเลขแล้วก็นะคะ จด EP ที่ทำการรับชม แจ้งมาได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นในส่วนของนะคะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ เปิดคลิปวันนี้นะคะแม่ค้าพามาดูโซนด้านหน้าของทางบ้านสวนอัญญาบอนสีนะคะ ซึ่งเป็นโซนการตั้งตู้บอนสีซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ บริเวณฝั่งนี้คือตู้ที่เราประกอบแล้วก็ได้มีการลงต้นบอนสีของเราไปแล้วนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ยังเป็นโครงเหล็กแบบนี้เนาะก็ยังเป็นในส่วนที่นะคะ เรากำลังเร่งมือที่จะปลูกต้นไม้นะคะ ในส่วนของบอนสีของเราเพิ่มอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่าง นะคะมีบางช่วงที่ตอนนี้เรากำลังหมัก ในส่วนของใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขาม เนื่องจากว่านะคะ ใบเก่าๆหรือว่าใบที่เราหมักแล้วตอนนี้คือ ค่อนข้างที่จะไม่ทันต่อความต้องการนะคะ ช่วงนี้ก็เลยมีการหยุดพักเพื่อที่จะรอในส่วนของใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขามอยู่นะคะ โซนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ จะแยกกันเลยระหว่างโซนของโรงเรือนแล้วก็ไม้ เลี้ยงนอกตู้นะคะอันนั้นจะแยกกันอย่างชัดเจน เราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า คลิปนี้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่หมายเลขที่1ถึง72จะเป็นบอนใบไผ่ใบหอกทั้งหมด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาท คุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหน ก็จดหมายเลขนะคะ แจ้งมาได้ที่ทางอัญญาบอนสี เผื่อแล้วก็สำรองในใจเอาไว้ด้วยนะคะ กรณีกระถางที่คุณลูกค้าสนใจ ก็อาจจะใจตรงกันนะคะ กับคุณลูกค้าท่านอื่น ให้ดูในส่วนของหน้าไม้โดยรวมนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่1 หนึ่งกระถางมีมากกว่า1ต้นนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ประมาณนี้นะคะกระถางนี้หมายเลขที่1จ้ะ ลูกไม้บอนใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่2นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง4นิ้วจัดส่งทั้งกระถางนะคะ ให้ดูต้นแรก โทนสีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นที่2ต้นนี้ก็จะเป็นนะคะบอนใบปกติเนาะติดไปให้ด้วยนะคะกระถางนี้หมายเลขที่2จ้ะ ลูกไม้บอนใบไผ่ลำดับที่3นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ กระถางนี้หมายเลขที่3จ้ะ บอนใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่4นะคะหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่4จ้ะ ใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่5นะคะ ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง4นิ้วแม่ค้าจะส่งทั้งกระถางให้กันที่ราคากระถางละ50 บาทเท่านั้น ยังไงคุณลูกค้าที่ตามหาหรือว่าสะสมนะคะในส่วนของบอนใบไผ่ใบหอก ก็อยากแนะนำให้นะคะเลือกดูแล้วก็เลือกที่ชอบนะคะเลือกที่ถูกใจ กระถางละ50 บาทนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดู เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ ประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่5จ้ะ บอนใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่6นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาดด้านข้างนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยแม่ค้ายกให้ดูทีละกระถาง กระถางนี้หมายเลขที่6จ้า บอนใบไผ่กระถางนี้นะคะหมายเลขที่7ใบยาวมากนะคะ นี่ ล้นกล้องแม่ค้าเลยนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะให้ดูไซส์ ลักษณะใบจะยาวมาก เกิน จะเกินคืบของแม่ค้าละ ประมาณนี้ ลำดับที่7ค่ะ บอนใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่8ค่ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูเฉดสี แล้วก็ทรงใบ ในส่วนของขนาด กระถางที่8จ้ะ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่9จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูเฉดสี ให้ดูในส่วนของขนาดหมายเลขที่9ค่ะ กระถางนี้ใบไผ่นะคะ ปนใบหอกไปด้วย ให้ดูหน้าไม้ หน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่ 10จ้ะ กระถางนี้บอนใบไผ่ลำดับที่ 11นะคะ ให้ดูลักษณะทรงใบ ให้ดูขนาด หมายเลขที่ 11จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่ 12นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด ประมาณนี้ หมายเลขที่ 12จ้ะ หมายเลขที่ 13นะคะ ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตนำส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์นะคะ เนื่องจากว่าแม่ค้าลงคลิปเป็นวันเสาร์ ไปรษณีย์ไทยเปิดครึ่งวันนะคะ แล้วหยุดในส่วนของการรับพัสดุวันอาทิตย์ไม่อยากนะคะ ให้พัสดุตกค้างที่ขนส่งหลายวัน ขออนุญาตเริ่มการจัดส่งอีกรอบคือวันจันทร์นะคะ หมายเลขที่ 13 หน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ลวดลาย ประมาณนี้ลำดับที่ 13จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่ 14นะคะ ให้ดูหน้าไม้ แม่ค้านำเสนอต้นนี้แล้วกันนะคะ ให้ดูเฉดสี โตขึ้นนี่เขาน่าจะสวยนะคะสำหรับต้นนี้ กระถางที่ 14จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 15นะคะ แต่ละกระถางก็พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลย แม่ค้ายกให้ดูทีละกระถาง หมายเลขที่ 15จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 16จ้ะ มีอยู่ 2 ต้นนะคะ ให้ดูต้นแรก ต้นแรกลักษณะทรงใบนะคะ เป็นบอนใบไผ่ที่เข้มๆประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นที่2นะคะ เป็นบอนโชว์กระดูกเนาะ ให้ดูเส้นกระดูกนะคะ เริ่มคม เริ่มเข้มมาแล้ว ให้ดูขนาดต้นโตมากค่ะ เช่นเคยนะคะ สามารถเปลี่ยนถ่ายเป็นไซส์ขนาดกระถาง 8 นิ้วได้แล้ว กรณีจะทำการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางก็อย่าลืมพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะ สัก 1-2 สัปดาห์กำลังพอดีเนาะ หรือว่ากรณีคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ 1 กระถางมีมากกว่า 1 ต้น จะทำการแยกเด็กๆออกจากกันก็เหมือนกันนะคะ รบกวนพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าอย่างต่ำสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ ค่อยทำการแยกนะคะ เด็กๆออกจากกันเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่ 16จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 17นะคะ ให้ดูหน้าไม้ ลำดับที่ 17ค่ะ ลำดับที่ 18นะคะ ในส่วนของบอนใบหอกกระถางนี้ นี่เลยนะคะ ลักษณะใบเขาจะคล้ายหอก ลำดับที่18จ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่19นะคะเป็นบอนใบไผ่ หน้าไม้ประมาณนี้ให้ดูไซส์นะคะหมายเลขที่19จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่20นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมกันก่อน ให้ดูต้นนี้นะคะลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ลำดับที่20จ้า ลูกไม้กระถางที่21นะคะลูกไม้คือไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ หมายเลขที่21จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่22นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี ประมาณนี้หมายเลขที่22จ้ะ ใบไผ่ใบหอกกระถางนี้หมายเลขที่23นะคะหน้าไม้โดยรวม ในส่วนของขนาด แม่ค้าถืออยู่เป็นกระถาง4นิ้วลำดับที่23จ้ะ ใบไผ่กระถางนี้นะคะหมายเลขที่24ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ค่ะ มองด้วยตาเปล่ามีอยู่3ต้นนะคะกระถางนี้หมายเลขที่24จ้ะ โทนสีเขียวเหนียวซับนะคะเขียวอุดมสมบูรณ์สีเขียวๆแบบนี้ บอนใบไผ่ใบหอกกระถางที่25ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูในส่วนของไซส์ ลำดับที่25จ้ะ ใบหอกกระถางนี้หมายเลขที่26นะคะแม่ค้าให้ดูทรงใบ แม่ค้านำเสนอ ต้นนี้ดีกว่านะคะต้นเล็กที่อยู่ด้านล่าง ดูเหมือนสีเข้ามาแล้วนะคะกัดสีมาแล้วด้วย ใบไผ่ใบหอกนะคะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะกัดสีช้านะคะแต่ว่าด้วย ความมีเสน่ห์ของลักษณะทรงใบนะคะแล้วเวลากัดสีเนี่ยเขาจะสวย ยิ่งได้อายุยิ่งโตนะคะความหลากหลายความสวยเขาจะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนาะกระถางนี้หมายเลขที่26จ้า ใบไผ่กระถางนี้หมายเลขที่27ค่ะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูในส่วนของ ขนาด หมายเลขที่27ค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่28จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ เป็นบอนใบไผ่นะคะ หมายเลขที่28จ้า ใบไผ่ใบหอกกระถางนี้หมายเลขที่29นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ มีมอมแมมนะคะคาบน้ำไปบ้างเนาะเนื่องจากว่าใบไผ่ใบหอกเนี่ยส่วนใหญ่นี่แม่ค้าจะ เอาไว้นอกตู้กันนะคะ มีคราบน้ำเนื่องจากว่าเราใช้น้ำบาดาลในการรดก็อาจจะ หลงเหลือนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับต้นบอนสีของเรานะคะลำดับที่29จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้นะคะลำดับที่30ให้ดูเฉดสี หมายเลขที่30จ้ะ ใบไผ่ใบหอกกระถางนี้นะคะ หมายเลขที่31ให้ดูทรงใบนะคะ อันนี้จะเป็นบอนใบหอกเนาะ ด้านล่าง ให้ดูไซส์ หมายเลขที่31จ้า กระถางนี้หมายเลขที่32นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่32จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่33นะคะ ให้ดูไซส์เนาะ ให้ดูขนาด ให้ดูหน้าไม้ ทรงใบ นะคะ เป็นบอนใบหอกนะคะ ลำดับที่33จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้นะคะลำดับที่34ความยาวนะคะล้นกล้องแม่ค้าแม่ค้าขออนุญาตนะคะ ให้เห็นดีเทลรายละเอียดที่ชัดเจน ให้ดูทรงใบนะคะใบยาวมาก สีนะคะจุด ลายเริ่มมาแล้วพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอแต่ละกระถางนะคะแม่ค้าจะยกให้ดูนะคะหน้าไม้ นี่เลยหน้าไม้ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าสวย มีเอกลักษณ์นะคะนี่เลย กระถางที่34จ้า กระถางนี้หมายเลขที่35จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะเป็นบอนใบไผ่แล้วก็บอนใบหอก ไซส์ประมาณนี้ลำดับที่35จ้ะกระถางนี้ลำดับที่36นะคะเป็นบอนใบไผ่ ประมาณนี้เลย ไซส์นี้ ความยาวนะคะของใบเนาะ ลำดับที่36จ้ะ ลูกไม้บอนใบหอกกระถางนี้นะคะหมายเลขที่37แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ประมาณนี้นะคะ ลำดับที่37ค่ะ ลำดับที่38จ้ะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่38จ้ากระถางนี้ลำดับที่39นะคะเป็นบอนใบหอกโทนสีแดงขอบเขียว ค่ะส่วน ด้านล่างนะคะก็จะเป็นโทนสีแดงเช่นกัน ต้นนี้เนาะ แถมให้ไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับกระถางนี้นะคะลักษณะทรงใบ สีหวานๆประมาณนี้นะคะมีความฮาร์ฟแบบนี้เลย กระถางนี้หมายเลขที่39จ้ะ ลูกไม้กระถางที่40จ้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ ลำดับที่40จ้ะ ใบไผ่ใบหอกกระถางนี้หมายเลขที่41นะคะให้ดูโทนสีแล้วก็ให้ดูทรงใบอันนี้จะเป็นบอนใบหอกนะคะ ต้นนี้จะเป็นบอนใบไผ่ กระถางที่41จ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบไผ่แล้วก็บอนใบหอกนะคะ กระถางที่42อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นบอนใบหอก ประมาณนี้เลย ให้ดูไซส์นะคะ ลำดับที่42จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่43นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ให้ดูไซส์นะคะ ลำดับที่43จ้ะ กระถางนี้นะคะ สะดุดตาแม่ค้าเลยนะคะ กระถางที่44พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอกรณีคุณลูกค้าใหม่ที่อาจจะบังเอิญแวะเวียนมาเจอกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามบ้านสวนอัญญาบอนสีเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ แบ่งปันบอนสีให้ในราคาเบาๆ ในส่วนของคุณลูกค้าเก่านะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความนะคะเอ็นดูกับทางบ้านสวนอัญญาเป็นอย่างสูงนะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ มีความด่างๆนะคะนี่ สลับนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่44จ้า ลำดับที่45จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี ให้ดูทรงใบ เริ่มจะกัดสีมาแล้วนะคะ นี่ สีเริ่มมาแล้วเนาะ กระถางที่45จ้ะ ลำดับที่46นะคะ หน้าไม้จะประมาณนี้ให้ดูขนาด กระถางนี้หมายเลขที่46จ้ะ ลูกไม้ใบไผ่ใบหอกลำดับที่47นะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ ลูกไม้แม่ค้ายกให้ดูรายละเอียดแต่ละกระถางเผื่อแล้วก็สำรองในใจเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาย้อนกลับมาดูคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะกระถางนี้หมายเลขที่47ค่ะ ลูกไม้กระถางที่48จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์ลำดับที่48จ้า ลูกไม้ลำดับที่49นะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่49จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่50นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ แม่ค้าให้ดูนะคะปลายเขียวๆแบบนี้เลย ให้ดูไซส์ลำดับที่50จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่51จ้ะ ลักษณะเป็นบอนใบไผ่นะคะใบไผ่แล้วก็ใบหอก ให้ดูไซส์หมายเลขที่51จ้ะลำดับที่52นะคะ จะเป็นในส่วนของบอนใบไผ่แล้วก็บอนใบหอก หมายเลขที่52จ้ะ กระถางนี้ใบไผ่แล้วก็ใบหอกเช่นกันนะคะหมายเลขที่53ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด กระถางนี้ลำดับที่54จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ คุณลูกค้าที่อาจจะนะคะอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมกับทางบ้านสวนอัญญาบอนสีเรามี Facebook นะคะในส่วนบ้านสวนอัญญาแฟนเพจก็จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้อีกหนึ่งช่องทางกระถางนี้หมายเลขที่54จ้ะ บอนใบหอกกระถางนี้นะคะหมายเลขที่55ค่ะโทนสีเขียวๆแบบนี้เนาะลำดับที่55จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่56จ้ะ ให้ดูนะคะทรงใบ ให้ดูไซส์ กระถางที่56จ้ะ บอนใบไผ่ใบหอกกระถางนี้หมายเลขที่57นะคะหน้าไม้เฉดสี ให้ดูเฉดสีใกล้ๆ ประมาณนี้ลำดับที่57ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่58จ้ะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูในส่วนของขนาด ลำดับที่58จ้า กระถางนี้หมายเลขที่59จ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะเป็นบอนใบไผ่แล้วก็บอนใบหอกนะคะหมายเลขที่59จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่60นะคะให้ดูเฉดสี ให้ดูทรงใบ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ดูไซส์ ลำดับที่60จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่61จ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูในส่วนของโทนสี ประมาณนี้นะคะหมายเลขที่61จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่62นะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์ หมายเลขที่62จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่63ลำดับที่64จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่65ประมาณนี้นะคะลำดับที่65จ้ะ ลำดับที่66นะคะหน้าไม้ประมาณนี้ กระถางนี้ลำดับที่ 67 ค่ะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูในส่วนของสี ประมาณนี้ หมายเลขที่ 67 ค่ะ กระถางที่ 68 ให้ดูไซส์นะคะ หมายเลขที่ 68 จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 69 จ้ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูเฉดสี ให้ดูไซส์ลำดับที่ 69 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 70 นะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นทรงใบของเขา ให้ดูไซส์เนาะ กระถางที่ 70 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 71 นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ให้ดูไซส์ลำดับที่ 71 จ้ะ ในส่วนของลูกไม้บอนใบไผ่ใบหอกนะคะ EP นี้ขอจบการนำเสนอกันที่ลำดับที่ 72 กระถางนี้ ทั้งหมดจะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วแม่ค้าจัดส่งทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย จะส่งด่วนให้แบบ EMS คุณลูกค้าสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะส่งให้ทั่วประเทศ สั่งซื้อรวมกันหลากหลาย EP ได้นะคะ ของทางบ้านสวนอัญญาบอนสี เราจะทำการจัดส่งให้ค่าจัดส่งจะคิดแบบเหมาเหมาต่อหนึ่งรอบของการจัดส่งเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลรักษาสุขภาพ ไว้เจอกันใหม่กับทางบ้านสวนอัญญาบอนสีนะคะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีจ้า